หมูกระทะกลับชาติมาเกิด กลิ่นย่างยามเที่ยงคืนชายหนุ่มชื่อต้นอายุ ยี่สิบห้า ปีนักศึกษาปริญญาโทที่ชอบกินหมูกระทะเป็นชีวิตจิตใจกำลังนอนเล่นมือถืออยู่ในห้องเช่าที่เงียบสงัด ต้น พึมพำ อยากกินหมูกระทะว่าแต่เที่ยงคืนแบบนี้ใครจะเปิดร้านล่ะ เสียงดังฟีเหมือนเสียงน้ำมันกระเด็นแล้วตามด้วยกลิ่นหมูกระทะลอยมา ต้น เฮ้ยใครมันทอดอะไรตอนนี้เนี่ยกลิ่นคุ้นๆเหมือนหมูสามชั้นเลย ต้นลุกขึ้นเปิดหน้าต่างแต่นอกหน้าต่างไม่มีใครไม่มีร้านอะไรทั้งนั้นแต่กลิ่นยังอยู่ ต้น ไม่นะ มันมาจากในห้องเราเหรอ เดินไปดูในครัวไม่มีอะไรบนเตาแต่ตรงกลางโต๊ะมีเตาหมูกระทะเก่าวางอยู่ทั้งที่ต้นไม่เคยซื้อ ต้น อืมนี่มันของใครวะเอ๊ะหรือเราลืมไว้เอง อยู่ๆก็มีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในห้อง เสียงลึกลับ ในที่สุดข้าก็กลับมาเกิดใหม่ได้สักที ต้น ใครวะออกมานะอย่าหลอกกัน เตาหมูกระทะค่อยๆร้อนขึ้นเองโดยไม่มีไฟและมีหมูสามชั้นลอยขึ้นมาจากเตาแล้วกลายเป็นหมูพูดได้ หมูพูดได้ อย่าตกใจไปเลย ข้าคือหมูที่เจ้ากินเมื่อสองปีที่แล้วตอนเจ้ากับเพื่อนๆไปตั้งวงกันที่ริมบึง ต้น เฮ้ยเดี๋ยวนะมันบ้าไปแล้ว นายจะบอกว่า ฉันกำลังกินของที่กลับชาติมาเกิดเหรอ หมูพูดได้ เจ้ากินข้าและเจ้าสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเศษอาหารแต่เจ้ากลับทำข้าจึงต้องกลับมาเอาคืน เตาหมูกระทะเริ่มปล่อยไอน้ำร้อนปุดๆห้องทั้งห้องกลายเป็นกลิ่นน้ำจิ้มสามรส คลิปแฮง ต้นพยายามหนีออกจากห้องแต่ประตูถูกล็อกอัตโนมัติทุกอย่างเริ่มร้อนขึ้นและเสียงจากหมูพูดได้เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง หมูพูดได้ ข้ายังไม่พร้อมให้อภัยเจ้าเพราะเจ้าไม่เคยเห็นว่าชีวิตเรามีค่าขนาดไหน ต้นพยายามหนีออกจากห้องแต่ประตูล็อกแน่นไอน้ำจากเตาหมูกระทะยังคงลอยวนเป็นควันเหมือนบรรยากาศห้องอบซาวน่าแห่งความตาย ต้นเฮ้ยยอจะบ้าเหรอนี่มันฝันร้ายใช่ไหม พยายามเขย่าลูกบิดประตูปล่อยฉันไปนะ หมูพูดได้ชีวิตเจ้าสบายเกินไป ข้าจะทำให้เจ้ารู้จักคำว่าความร้อนแรงแห่งกรรมที่เจ้าเคยก่อไว้ ต้นฉันแค่กินหมูกระทะ ฉันทำผิดตรงไหนฟะ เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นติดติด บนหน้าจอขึ้นชื่อคนโทรเข้าเต้ไอ้เพื่อนสายแดก ต้น เต้ต้องรีบรับแล้วบอกมัน กดรับสายทันที เต้เสียงแหบแหบสลึมสลือ ต้นนี่แกมีหมูพูดได้โผล่มาในเตาฉันว่า ต้น หาแกก็โดนเหรอ เต้ ใช่มันบอกว่าเคยอยู่ในจานเราคืนนั้นไอ้คืนที่เราเมาแล้วทิ้งหมูลงน้ำบึงอะ ทันใดนั้นสายก็ขาดกึก ต้นเต้เฮ้ยเต้ ต้นพยายามโทรกลับแต่ไม่มีสัญญาณ หมูพูดได้ เจ้ากำลังจะได้พบชะตาเดียวกับเพื่อนเจ้าแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ข้ายังมีเรื่องให้เจ้าชิมอีกมาก หมูกระทะค่อยๆแปรสภาพเป็นหน้าของหมูจริงๆละลายลงไปในเตากลิ่นคาวคละคลุ้งทั้งห้อง ต้น น้ำตาแทบไหล นี่มันบ้าไปแล้วถ้าฉันต้องตายแบบหมูกระทะฉันขอตายบนเตาใหม่ดีกว่า แล้วไฟในห้องก็ดับพรึบ ต้นสะดุ้งตื่นขึ้นในห้องเช่าอีกครั้ง แต่รอบตัวไม่ใช่ของเขา มันคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่เกิดเรื่องจริงในอดีต โทรศัพท์ของเขาแสดงวันที่ชัดเจนและในมือมีเมนูหมูกระทะที่มีคราบเลือดจางๆติดอยู่ ในความมืดเสียงแปลกๆดังขึ้นจากข้างเตียง ข้ารู้ว่าเจ้าเริ่มกลัวแล้วแต่ความกลัวน่า มันยังไม่พอจะชดใช้สิ่งที่เจ้าทำ เสียงสุดท้ายก่อนฉากตัดคือเสียงฟู่ของเตาหมูกระทะที่เริ่มปะทุขึ้นมาเอง ต้นหมดสติจากความเครียดและควันในห้องก่อนที่ภาพรอบตัวจะกลายเป็นหมอกขาวพร่าเสียงหนึ่งแว่วเข้ามาในหัวเสียงหมูพูดได้สะกดจิตเศร้า ถ้าอยากเข้าใจเจ้าต้องเห็นด้วยตาตัวเองกลับไปยังค่ำคืนแห่งการหักหลังคืนที่บึงลืมตาย ต้นลืมตาขึ้นอีกครั้งและพบว่าตัวเองอยู่ในสวนริมน้ำบรรยากาศคุ้นเคยมีเตาหมูกระทะตั้งอยู่บนโต๊ะไม้เก่าและเสียงเพื่อนๆกำลังหัวเราะ เต้เฮ้ยต้นมาช่วยกันย่างดิจะเอาแต่แดกอย่างเดียวหรือไง ต้นเบลอเบลอมึนงงเศร้า นี่เรากลับมาคืนนั้นเหรอคืนที่บึง เขาหันไปมองตัวเองในอดีตร่างของต้นกำลังหัวเราะพลางยกเบียร์ชนเพื่อนๆต้นปัจจุบันเศร้า ใช่ คืนนั้นเราเมาหนักแล้วไงต่อนะ ทันใดนั้นเพื่อนอีกคนโยนเศษหมูไม่ลงพื้นแล้วหัวเราะ เพื่อนคนหนึ่ง เอาหมูไม่ทิ้งแม่งลงบึงเลย ต้นอดีตเศร้า เฮ้ยฮ่าฮ่าอย่าลืมจุ่มน้ำจิ้มก่อนโยนนะ มันจะได้อร่อยในชาติหน้า เพื่อนเพื่อนหัวเราะกันสนุกสนานพลางโยนเศษหมูเศษผักน้ำจิ้มน้ำซุปและแม้กระทั่งกระดูกหมูทั้งชิ้นลงไปในบึง แล้วอยู่ดีๆท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีบึงเริ่มเดือดขึ้นเล็กน้อยโดยไม่มีใครสังเกต ต้นปัจจุบันเศร้า ไม่จริงเราไม่ได้แค่กินหมูเราไม่เคารพอะไรเลย เสียงของหมูพูดได้ดังขึ้นจากกลางบึง หมูพูดได้การกินไม่ใช่ความผิดแต่การเหยียบย่ำวิญญาณคือกรรม บึงค่อยๆลุกเป็นเปลวเพลิงสีดำและร่างหมูลอยขึ้นจากกลางน้ำกลายเป็นหมูย่างครึ่งตัวผิวเกรียมแต่ยังมีตาและเสียงพูด หมูผี เราคือเหล่าวิญญาณที่ถูกลืมที่ถูกเผาถูกหัวเราะเยาะถูกสาปให้ไม่มีวันสงบ ต้น ฉันขอโทษ หมูผีไม่ตอบแต่กระโดดเข้าหาร่างต้นและ ต้นสะดุ้งตื่นขึ้นในห้องเช่าอีกครั้ง แต่รอบตัวไม่ใช่ของเขา มันคือปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม วันที่เกิดเรื่องจริงในอดีต โทรศัพท์ของเขาแสดงวันที่ชัดเจนและในมือมีเมนูหมูกระทะที่มีคราบเลือดจางๆติดอยู่ ต้นยืนนิ่งมือสั่นโทรศัพท์ดับไปเองเขาหันไปข้างหลังมีเตาหมูกระทะวางอยู่ตรงทางเดิน ยังอุ่นอยู่แต่ไม่มีคนแค่จานเปล่าหลายใบกับหมูแผ่นบางที่เรียงเป็นคำว่า มาชิมดูไหมต้นยืนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อมองวันที่บนโทรศัพท์เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่คือวันก่อนค่ำคืนหมูกระทะแห่งคำสาปจะเริ่มต้น ต้นถ้าฉันห้ามพวกมันทันทุกอย่างอาจไม่เกิดขึ้น ต้นรีบวิ่งไปหาเต้ที่กำลังนั่งวางแผนงานเลี้ยงในกลุ่มไลน์ที่หมูกระทะบึงริมทาง ต้นเฮ้ยเต้เลิกจัดหมูกระทะคืนนี้ซะฉันพูดจริง มันอันตราย เต้ขมวดคิ้วอะไรของมึงวะต้นป่วยเหรอหมูกระทะจะไปอันตรายยังไง ต้นฉันเห็นฉันจำได้ พวกเราจะโยนของลงบึงแล้วหลังจากนั้นวิญญาณหมูมันจะกลับมาเอาคืน เพื่อนคนอื่นๆเริ่มหัวเราะ ไอ้ต้นมึงดูหนังมากไปปะเนี่ยหรือเมายา เฮ้ยหรือว่ามึงเป็นพวกวีแกนแล้วจะมาด่าเราว่าฆ่าสัตว์ เต้เริ่มไม่พอใจถ้ามึงจะมาป่วนแบบนี้ก็ไม่ต้องมาด้วยก็ได้นะเว้ย เรานัดกันไว้เป็นเดือน ต้นฟังฉันก่อนคืนนี้บึงมันไม่ใช่แค่บึง มันจะตื่น มันจะเผาพวกเราเป็นหมูกระทะแบบที่เราทำไว้ เงียบไปครู่หนึ่งก่อนเพื่อนคนหนึ่งจะพูด เพื่อนมึงรู้ไหม กูฝันเหมือนกัน ว่ามีหมูตัวหนึ่งมันมองหน้ากูในเตาแล้วพูดว่าข้าจะรอเจ้า ทุกคนชะงักเต้พอเลย พวกมึงฟังไอ้ต้นมากไปแล้ว คืนนี้หมูกระทะต้องมา เต้เดินหนีไปพร้อมคนอื่นๆเหลือแค่ต้นที่ยืนหน้าเครียด ฉากตัดสลับกลางคืนริมบึง ต้นยังคงลังเลจะไปหรือไม่ไป เขาโทรหาเต้แต่ไม่มีใครรับสาย แล้วมีคลิปใหม่ถูกส่งเข้ามาในมือถือ คลิปจากมือถือเต้ เสียงหัวเราะเสียงหมูกระทะย่างดังฉี่ฉี่จากนั้นเสียงกรี๊ดดังลั่นกล้องสั่นไหว และปรากฏภาพเงาสีดำยืนอยู่บนเตาหมูกระทะ ชายแก่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งเตาหมูกระทะไว้กับต้นที่มองเห็นเงาเพื่อนทั้งสามคนปรากฏขึ้นในหมอก เสียงดังมาจากเตาเบาๆต้นเราหิว หลังจากดูคลิปเสียงกรีดร้องต้นรีบวิ่งไปยังริมบึงแต่เมื่อไปถึงบริเวณนั้นกลับเงียบสงัด มีเพียงกลิ่นควันจางๆและเศษเนื้อหมูกระจายอยู่บนพื้นไม่มีร่างไม่มีเสียงใด หาหะ ต้นหอบเหนื่อยเศร้าช้าไปเหรอหรือว่านี่มันเริ่มแล้วจริงๆ ทันใดนั้นเสียงกระดิ่งดังขึ้นจากอีกฝั่งถนนกริ๊งกริ๊ง รถเข็นขายหมูกระทะเก่าๆคันหนึ่งแล่นมาช้าๆภายใต้แสงไฟส้มของถนน มีชายแก่หน้าตาขรึมแต่งตัวมอมแมมกำลังเข็นเตามาเรื่อยๆชายขายหมูกระทะเสียงแหบแหบเศร้า หิวอยู่หรือหรือแค่อยากรู้ความจริง ต้นถอยหลังเล็กน้อยเศร้าคุณเป็นใครมาทำอะไรแถวนี้คนอื่นๆหายไปหมดแล้วชายแก่ ข้าคือคนสุดท้ายที่รอดจากค่ำคืนแบบเจ้ากำลังจะเจอเมื่อสามสิบปีก่อน ต้นอะไรนะ ชายแก่หยิบหมูสามชั้นชิ้นหนึ่งขึ้นมาวางบนเตาไฟลุกขึ้นมาเอง ชายแก่หมูกระทะมันไม่ใช่อาหารธรรมดา มันเป็นสะพานของกรรม โดยเฉพาะหมูที่ตายทั้งชีวิตแต่ถูกหัวเราะเยาะก่อนถูกกลืนกิน ต้น คุณรู้เรื่องนี้ ชายแก่ข้าเคยเป็นเหมือนเจ้าพาเพื่อนไปกินหมูกระทะที่นี่ริมบึงและทิ้งเศษเนื้อเศษกระดูกลงน้ำข้าคนเดียวที่รอดแต่ข้าต้องอยู่กับความรู้สึกผิดจนวันหนึ่งข้าได้ยินเสียงเรียก ต้นเสียงใคร ชายแก่ชี้ไปที่เตาเศร้าเสียงจากเตานี้ เตาที่เผาดวงวิญญาณของสัตว์ มันสะสมพลังคำสาปและมันเลือกเจ้าแล้ว ต้นเริ่มหน้าซีเศร้าและฉันต้องทำยังไงจะหยุดมันได้ไหม ชายแก่ มีเพียงวิธีเดียวเจ้าต้องปิ้งเนื้อของตนเองคืนให้เตา และกล่าวคำขอขมา ต้นคุณหมายถึงย่างตัวฉันเอง ไฟในเตาลุกโชนขึ้นทันทีเหมือนตอบว่าใช่ ชายแก่เพราะถ้าเจ้าไม่ทำ เจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเตานี้ เหมือนเพื่อนของเจ้าที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่บึงแล้ว แต่กำลังย่างอยู่ในเตาที่เจ้าจะเจอในฝัน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากภายในหัวของต้นเจ้ามีเวลาเพียงหนึ่งคืนก่อนที่เจ้าจะกลายเป็นเมนูถัดไป ภาพสุดท้ายคือเงาของต้นที่ยืนกลางวงเตาหมูกระทะล้อมรอบด้วยเสียงสับเนื้อเสียงจานกระทบ และเสียงหัวเราะเย็นๆจากเตา ต้นยืนอยู่กับเตาหมูกระทะของชายแก่ที่หายตัวไป เบื้องหน้าคือหมอกหนาทึบและเงาร่างสามคนที่ค่อยๆเดินใกล้เข้ามา ต้นเสียงเบาๆเศร้า เต้มาร์คเบิ้มใช่พวกแกใช่ไหม ทั้งสามคนเดินเข้ามาใกล้ในสภาพเสื้อผ้าขาดวิ่นผิวหนังไม่เป็นปื้นๆกลิ่นน้ำจิ้มหมูทลอยมาพร้อมกับไอร้อน เต้เสียงขาดขาดเศร้า ต้นทำไมไม่ฟังเราทำไมไม่มากินกับเรา ต้น อย่าเข้ามานะ ฉันฉันพยายามห้ามแล้ว ฉันเตือนพวกแกแล้ว มาร์คหัวเราะแห้งๆเศร้า สายไปแล้ว ตอนนี้พวกเราคือจานเด็ดของคืนนี้ เบิ้มตาแดงก่ำเศร้า กลับไปไม่ได้แล้วเราอยู่ในเตาแล้ว แต่แกยังมีทางเลือก เตาหมูกระทะเริ่มร้อนขึ้นเองโดยไม่มีใครแต่กลิ่นเนื้อไม่แทรกเข้ามาจนต้นแทบสำลัก เต้ ถ้าอยากรอดเอาเนื้อของแกมาย่างแล้วกิน ต้น ไม่ฉันไม่ย่างตัวเองฉันจะหาวิธีอื่น แกไม่ใช่เพื่อนฉันพวกแกตายไปแล้ว ทันใดนั้นร่างทั้งสามเริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นเนื้อหมูชิ้นยาวที่ยังมีใบหน้าเพื่อนแต่ละคนปรากฏเป็นชั้นๆติดกับมัน เสียงหมูทะผีรวมกัน ย่างเราสิหรือจะให้เราย่างแกแทน มือของเพื่อนๆเริ่มกลายเป็นตะหลิวเหล็กยาวและค่อยๆลากพื้นมาหาต้น ต้นหันหลังพยายามวิ่งหนีแต่หมอกปิดทางรอบด้าน เขาหยิบตะเกียบขึ้นมาตั้งรับอย่างหมดทางเลือก ทันใดนั้นภาพรอบตัวเปลี่ยนไปอีกครั้งต้นตกลงไปในโพรงมืดและปรากฏภาพโรงฆ่าสัตว์ขนาดใหญ่ ที่มีหมูเป็นล้านตัวกำลังร้องไห้และเสียงของแม่หมูดังก้องออกมาข้ารอเจ้าผู้ที่กล้าใช้เลือดแลกคำขอขมาเจ้ามีสิทธิ์ฟังความจริงของเนื้อต้นถูกล้อมรอบด้วยหมูกระทะผีที่มีใบหน้าเพื่อนทั้งสาม เตาหมูกระทะเดือดปุดๆราวกับรอเพียงเนื้อสดของเขา ต้นน้ำตาคลอเศร้า ถ้าต้องทำเพื่อหยุดเรื่องนี้ ฉันจะย่างเอง ต้นหยิบมีดเล็กๆที่พกไว้เงื้อมือสั่นกัดฟันแน่นแล้ว ฉึก เขากัดแขนตัวเองแล้วเฉือนเนื้อบางๆออกมาหนึ่งแผ่น สีหน้าเจ็บปวดแต่ตัดสินใจแน่วแน่ เขาวางมันลงบนเตา สู้วัว เสียงเนื้อสดโดนเตาความร้อนระเบิดเป็นไอควันสีแดงเข้ม ทันใดนั้นภาพตรงหน้าเปลี่ยนไป เสียงทั้งหมดเงียบสนิท เตาหมูกระทะกลายเป็นแท่นบูชาโบราณ วิญญาณทั้งสามค่อยๆสลายตัวเป็นแสง เต้น้ำเสียงปกติเศร้า ขอบใจต้นที่ไม่หนี มากขอให้เราได้พักสักที เบิ้มแกคือเพื่อนไม่ใช่ศัตรู ทั้งสามกลายเป็นเงาโปร่งแสงแล้วลอยขึ้นสู่ฟ้า ขณะที่เตาหมูกระทะเริ่มแตกออกเป็นเสียง ฮ่าฮ่า เผยให้เห็นแท่นหินใต้เตา ต้นยืนจ้องเศร้านั่นมันตัวอักษรอะไร เขาก้มไปดูแล้วพบกับคำสลักบนหินว่าการกินคือการรับผิดชอบต่อสิ่งที่ถูกพราก ถ้าเจ้าจำไม่ได้ว่าเนื้อมาจากไหนวันหนึ่งเนื้อจะจำเจ้าได้ ขณะที่ต้นสัมผัสหินนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้งเสียงหญิงชรา เสียงหญิงลึกลับ เจ้าคือผู้ปลดปล่อยแต่ไม่ใช่ผู้สิ้นสุด แม่หมูยื่นมีดเงินศักดิ์สิทธิ์ให้ต้น พร้อมพูดว่า เจ้าต้องกลับไปที่เตา แล้วย่างเนื้อของเจ้าเองอีกครั้ง คราวนี้ต่อหน้าผู้คน ทั้งหลาย ให้พวกเขาได้เห็นว่าความรับผิดชอบหน้าตาเป็นอย่างไร ต้นยืนอยู่กลางโรงฆ่าสัตว์สีหม่นๆที่ทั้งกว้างและลึกสุดลูกหลูกตา กลิ่นเลือดชื้นลอยตลับอวนเสียงหมูนับร้อยกำลังร้องโหยหวนอยู่รอบด้าน เขาหันไปทางหนึ่งเห็นกรงขนาดยักษ์และภายในนั้นมีหมูแม่ลูกอ่อนตัวใหญ่ยืนจ้องมาด้วยตาแดงฉาน แม่หมูเสียงแหบเสียใจแต่เกรี้ยวกราดเศร้า เจ้าคือมนุษย์ผู้กล้าย่างเนื้อของตนเอง เจ้าจึงมีสิทธิ์ได้ยินเสียงของข้า ต้นนิ่งตะลึงเศร้าคุณคือแม่หมูที่นำคำสาปมาสู่หมูกระทะ แม่หมูข้าไม่ต้องการเป็นคำสาปข้าเคยเป็นแค่แม่ ข้ามีลูกเก้าตัวข้ารู้จักกลิ่นของพวกเขาแม้กลายเป็นเนื้อบางๆวางบนเตา ต้นผมขอโทษ แต่คำสาปนี้เริ่มต้นยังไง แม่หมูเสียงสั่นเศร้า มันเริ่มที่การหัวเราะ ภาพย้อนอดีตโผล่ขึ้นโรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เสียงหัวเราะของคนงานที่เล่นกับซากสัตว์หัวหมูถูกโยนเล่นเหมือนลูกบอล บางคนถ่ายรูปลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นว่าเตรียมเข้าเตา แม่หมูเสียงสั่นเป็นคลื่นเศร้า ข้าไม่ได้โกรธที่พวกเจ้าฆ่าข้าโกรธที่พวกเจ้าไม่เคารพการจากไปของเรา ต้นแค่เพราะพวกเราไม่ให้เกียรติ แม่หมูการกินคือสัญญาเงียบ มนุษย์กินได้เพราะสัตว์ยอมให้ แต่ถ้าเจ้าหัวเราะเยาะตอนย่างตอนกลืนตอนทิ้งเศษเนื้อเจ้าก็ทำลายสัญญานั้น ภาพเปลี่ยนกลับต้นเห็นตัวเองกับเพื่อนๆหัวเราะเสียงดังในคืนนั้น เศษหมูถูกเหวี่ยงลงบึงราวกับไม่มีค่า แม่หมูพวกเจ้าฉีกคำสัญญาจึงเกิดเตาสาบ ข้ารวบรวมวิญญาณที่ถูกหัวเราะเยาะ และสร้างเตาแห่งการชดใช้ขึ้นในแต่ละเมือง ต้นแล้วจะหยุดคำสาปนี้ยังไง แม่หมูมีเพียงผู้ที่เคยหัวเราะและยอมเจ็บแทนเท่านั้น ที่สามารถปลดผนึกเตาและกล่าวขอขมาต่อหน้าเรา จากนั้นข้าจะพิจารณาว่าเจ้าสมควรให้อภัยหรือไม่ ร้านหมูกระทะกลับมาเงียบ แต่ผู้คนเริ่มเปลี่ยน หลายคนวางตะเกียบลง หลายคนหลับตาเงียบๆเหมือนเพิ่งตระหนักบางอย่าง ต้นนั่งนิ่งมือยังบาดเจ็บ แต่แววตาเยือกเย็น สงบ ต้นพึมพำเศร้าไม่ใช่แค่การกิน แต่คือการเคารพทุกชีวิตที่กลายเป็นอาหาร ร้านหมูกระทะยอดนิยมหมูย่างริมบึงคนแน่นเต็มร้าน เสียงหัวเราะเสียงเพลงเสียงน้ำจิ้มกระทบจาน ต้นเดินเข้ามาด้วยใบหน้าเรียบเฉยมือถือมีดเงินศักดิ์สิทธิ์ไว้แน่น พนักงาน รับกี่ท่านครับ ต้นหนึ่งคนแต่ผมขอเตาตรงกลางร้าน ร้านทั้งร้านเงียบลงเล็กน้อยเมื่อชายหนุ่มคนนี้เดินผ่านผู้คน เขาเลือกโต๊ะกลางสุดของร้านจุดที่คนเดินผ่านมากที่สุด เขาเริ่มย่างหมูตามปกติแต่แล้ว ต้นเสียงดังขึ้นเศร้า วันนี้ผมจะย่างตัวเอง เพื่อขอขมาต่อสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตที่เคยถูกหัวเราะขณะตาย คนในร้านเริ่มหันมามองบางคนหัวเราะบางคนเริ่มหยิบมือถือมาถ่าย ลูกค้าหนึ่งเฮ้ยเล่นมุกไรเนี่ยฮ่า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  ลูกค้าสองเนื้อคนเหรอวะ ไอ้นี่แม่งโรคจิต ต้นไม่สนใจเขาใช้มีดบรรจงเฉือนเนื้อที่แขนตัวเองชิ้นบาง ฮ่าฮ่า เลือดหยดลงเตาเสียงสู้ดังสนั่นราวกับฟ้าผ่า ไฟจากเตาลุกท่วมขึ้นทันทีเปลี่ยนจากสีส้มธรรมดาเป็นไฟสีดำอมแดง กลิ่นจากเตาเปลี่ยนเป็นกลิ่นดินชื้นและควันสาบ ต้นตะโกนเศร้าทุกคำที่พวกคุณหัวเราะเคยเป็นวิญญาณวันนี้ผมขอขมาแทนทุกคน และขอให้เตาสาบปลดปล่อยทุกดวงวิญญาณออกไป ผู้คนเริ่มตะลึงบางคนกรีดร้องเมื่อเห็นเงาวิญญาณหมูลอยออกจากเตาหลายสิบดวง แม่หมูปรากฏตัวขึ้นเหนือเตาในร่างโปร่งแสง แม่หมูพูดกับต้นเศร้าเจ้าทำได้เจ้าทำให้มนุษย์เริ่มฟัง ข้าจะหยุดการล่อลวงของเตาสาบตราบที่ยังมีผู้กล้ารับผิดเหมือนเจ้า แล้วแสงสีขาวจากแม่หมูก็พุ่งออกจากเตาล้างไฟสาบออกจากร้าน ต้นที่อยู่ห่างออกไปในอีกเมืองหนึ่ง ลืมตาขึ้นกลางดึกรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ หยิบมือถือขึ้นมามีข้อความไม่ระบุชื่อส่งมา รูปภาพเตาหมูกระทะหนึ่งเตา มีเงาสีดำยืนอยู่ในควัน พร้อมแคปชั่นว่าพร้อมชิมไหม หนึ่งสัปดาห์หลังเหตุการณ์เตาสาบปรากฏกลางร้านหมูกระทะ ร้านแห่งนั้นปิดปรับปรุงเจ้าของยืนยันว่าเตาระเบิดจากแก๊ส สื่อหลายเจ้ารายงานประหลาดบ้างเชื่อบ้างเย้ยหยัน ต้นกลับมาใช้ชีวิตเงียบๆพร้อมแผลที่แขน เขานั่งอ่านคอมเมนต์ออนไลน์ที่เริ่มพูดถึงคำศัพท์หมูกระทะกันสนุกปาก มีทั้งคนที่เริ่มกินเจและคนที่อยากลองย่างตัวเองบ้างเผื่อดัง ต้นถอนหายใจเศร้ามนุษย์บางคนไม่ฟังไม่เรียนรู้ ฉากเปลี่ยนร้านหมูกระทะเปิดใหม่ มีเตารูปแบบใหม่วาววับเสิร์ฟหมูบุฟเฟ่ไม่อั้น ลูกค้าใหม่ชายหนุ่มแต่งตัวแฟชั่นจัดเศร้า เฮ้ย ไอหมูไม่นี่มันอะไรเนี่ยดำปีเลยห้าร้อยห้าสิบห้า เขาหัวเราะเสียงดังลุกขึ้นใช้ตะเกียบคีบหมูไม่เกรียมที่เพิ่งถูกทิ้งไว้บนจานกลางโต๊ะ เพื่อนของเขาเฮ้ยเฮ้ยอย่ากินเลยน่ากลัวปะว่ามีกระแสเตาสาบอะไรสักอย่างนี้หว่า ชายหนุ่มจะไปกลัวอะไรล่ะ โฮโฮเอาเลย วางหมูไม่ลงบนเตาใหม่ปล่อยให้มันติดไฟอีกครั้ง ทันใดนั้นแสงไฟบนเตากระพริบ เสียงสู้ของเนื้อไม่เริ่มดังขึ้นผิดธรรมชาติ กลิ่นควันเริ่มคละคลุ้งเหมือนกลิ่นผิวหนังแท้ และที่มุมของเตามีเงาดำเล็กๆลืมตาขึ้นใต้ตะแกรงเสียงหนึ่งดังแผ่วในหูของชายหนุ่มข้ากลับมาแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ทางทีมงานด้วยนะ ครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ทางทีมงานด้วยนะ ครับ ด้วยนะครับ